นี่ นี่รถเครื่องรับจ้างไหมอะครับ
แล่เรือเป็นสองแถวครับ
เร่งไงดีอะเบาเร่งไม่ดีกูควันรอจะแหละ
ควันลองแล่ตาลมตึงๆพังมาหน้าภาคเองแหละ
ร้อยเบานี่กูเลย
นี่เป็นสมาคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวเพราะมาวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไอ้ร้อยเขาว่า
ว่าผมถามว่าคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวผมรับวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไปได้ปุ่นกูมาโอเคไหม ขนาดแรงอย่างเล่าเล่าเลยขับรถดูปุ่นน้อย
บริการจับไว้ตัญญาบุตรสร้างกับบริการกันนี้เออส่งไกลๆได้ถูกดีครับ คุณนี่เป็นทหารนะครับ
ทหารครับ
คุณจะไปไหนไม่ทราบ
ผมจะเดินทางไปประกาศกล้อง
โลต่อใดครับ
ไร
ประกาศข้าวครับ
ไม่จ่ายเล่า คือว่าผมเดินทางไปประกาศก้าวประชาสัมพันธ์
มาใกล้ได้ไหมกันประกาศข้าวโลสามพันนะ บันเราหกสิบบาทกับขายกันลาดปิด
ไอ้ไรนะ
ไม่ทราบมาคุณไปกี่คนไม่ทราบครับ
ไปจ้องคนกับมีผมและกาไอ้บองล่า
คนนี้ตุกู้ไปกันนะครับ ไอ้ปาดก็ไปเรียกว่ามวนใจจ๋าหน้ารถครับ
ไอ้บองล่านี่กูนี่ไม่ใจอู้ กูจอม่อมจ้ะ กูเจอบองล่า การถยาไอ้แป้งแรงน้องเออ นะ
กับการรถไม่แพงกับผมคิดคนละร้อยต่อหนึ่งวัน
วันร้อย
ครับเป็นไปกี่คน
ไปจ้องคน
ถ้าไปสองคนกาต้องใจ สามร้อยแปลว่าผมคนหนึ่งกัน
อ๋อ ไอ้ไร แล้วว่ามึงเจ้าของรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมเนาะ
อ๋อ ทำไมไปแล้วก็กลับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับสามคน ตึนนับไปครอบตา เราสามคนกันตามสามร้อยแปลว่าคนละร้อย
ไอ้ไร คือมึงอันเข้าใจผิด
ในแหลมพิษเวลา ไงสามคนนะ
สามคนนั้นถูกแล้วแต่ว่าคนโดยสารนั้นเราไปกันสองคนถึงมึงอันเป็นเจ้าของรถเราไม่นับว่าคน
มันจะน้าว่าผมมานะกันแล้ว เพราะคนเราอย่าดูถูกอย่างไรคนแต่ภายนอกก็ไม่ชอบ
ไปกันอื่นว่าไปกูอ่ะ รถต่างหากใหญ่ไม่ใจห้าไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวรถเครื่องรับจ้างก็ลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา อดซาตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเป็นไปกันอื่นต่อเดียวสามคนนี้กูจนตายทีที ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
กล้าไป แต่ว่าเราก็ต่อรองการรถ นะ ก็ต่อรองการรถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายการรถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบ
คำซ้ำลอยลาววันนี้
กันนั้นเลย
เออไปก็ไป
ตกลงสามร้อยเต็มใจ
เออ เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงอะไร